ข้อที่ หก เขาให้มุมมาอยู่ในช่วงนี้ แล้วให้หาค่า a ที่สอดคล้องกับสมการนี้ ซึ่งจากสมการนี้เราจะเห็นว่ามีมุมที่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก สองร้อยเจ็ดสิบ บวก แล้วก็ เก้าสิบ ลบ ซึ่งแผนภาพตรงนี้แสดงให้เห็นค่าตรีโกณที่อยู่แต่ละจตุภาคที่เป็นค่าบวก จากไซน์มุมลบเนี่ยเราสามารถดึงเครื่องหมายลบไปไว้ข้างหน้าได้ ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกเนี่ยอยู่จตุภาคที่สาม ซึ่งไซน์จะเป็นค่าลบ แทน สองร้อยเจ็ดสิบ บวกก็อยู่จตุภาคที่สี่ แต่เทียบแกน y เนี่ยจะต้องใช้โคฟังก์ชันก็คือ cot และเป็นค่าลบก็จะได้ลบ cot a และอีกอันหนึ่งแทน เก้าสิบ ลบอยู่จตุภาคที่หนึ่ง เทียบแกน y เหมือนกันก็ต้องใช้โคฟังก์ชันก็คือ cot จตุภาคที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบวกหมดเลย ก็จะได้เป็น cot a เฉยๆ แล้วก็หาค่าสาม sec สามร้อยเนี่ย sec สามร้อยเนี่ยก็คือเศษหนึ่งส่วน cos หกสิบ เนื่องจากว่าอยู่จตุภาคที่สี่เนี่ย sec กับ cos เนี่ยเป็นค่าบวก ที่ได้หกสิบเนี่ยก็คือเราเอาสามร้อยหกสิบลบสามร้อยจะได้หกสิบ ซึ่งตรงเนี้ยคิดเลขออกมาเนี่ยจะได้หก เราจะเห็นว่าลบ sin a กับลบ sin a เนี่ยตัดกัน cos a กับ cos a ตัวเนี้ยจะตัดกันได้ เราจะเหลือ a ลบกับลบหนึ่งเท่ากับหกที่คิดได้ หาค่า a เนี่ยจะได้ a เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นข้อที่หกเนี่ยจึงตอบตัวเลือกที่สี่ ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ รัฐเซ็นเตอร์ ดอท คอม ด้วยนะครับ